เรามองยังไงครับในเรื่องของต้นทุนในเรื่องของผลผลิตที่ได้รับ
คือว่าที่ผมทำทุกวันนี้ผมลงต้นทุนนี้มันน้อยมากครับประหยัดต้นทุนเยอะครึ่งต่อครึ่งก็ใช้ของเคมีครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
เคมีเราเปลี่ยนกันไปเลยนะ
เปลี่ยนกันไปเลยครับตอนนั้นที่ทำสารแล้วก็มันออกดอกมากระปิดกระปอยมันไม่ทั่วต้นไม่เต็มกิ่ง
เรามองแล้วไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดครับเขาก็แนะนำว่าเอาคู่หูเวิลด์แพลนท์ให้มาฉีดบ่อยหน่อยรูป
รูปทรงมันเป็นยังไงบอกผมหน่อยครับ
รูปทรงก็มีห้าภูสี่ภูเต็มรูปร่างเลยนะครับแบ่งภูสวย
หนามเหนิมอะไรต่างๆ
หนามหนามเล็กหนามยีสีเขียวสด
ลักษณะอย่างนี้ผลหนึ่งเนี่ยสักกี่กิโลต่อผล
สามโลขึ้นนะครับ
สามโลขึ้นนะ
สามโลขึ้นไปถึงหกโลครับเราฉีดไอ้คู่หูฉีดได้บ่อยขึ้นนะครับเจ็ดวันสิบวันฉีดมาต่อเนื่อง
สูตรใหม่นี่นะ
ครับผม
ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
มั่นใจอย่างไร
มั่นใจคือว่าคู่หูฉีดไม่หลุดร่วงแน่นอน